Swap and Go เนี่ยเป็นธุรกิจที่ให้บริการสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ เราเล็งเห็นว่า Delivery เนาะ demand สูงขึ้นมากเลยในระยะหลังๆ โดยเฉพาะช่วงโควิด จะเห็นว่าโหคนสั่ง Delivery เยอะมากไม่ว่าจะเป็น e-commerce นะ Express หรือว่า Food Delivery ค่ะ เราก็มองว่ากลุ่มนี้เป็น target group ที่เราอยากจะเริ่มไปก่อนเลย เพราะเรามองว่า หนึ่ง เวลาการทำงานของเขาอะมันค่อนข้าง critical เขาไม่สามารถที่จะรอชาร์จได้ เพราะฉะนั้นการสลับแบตเตอรี่เนี่ยก็จะตอบโจทย์ เราคำนวณแล้วว่าถ้าเกิดใช้การสลับแบตเนี่ยมันจะช่วยให้เขาประหยัดทั้งค่าพลังงาน แล้วก็การ maintenance ด้วยในการใช้รถไฟฟ้าค่ะ ถ้าจะมาใช้งาน Swap and Go นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน iOS และ Android ทั้งสองอย่างเลยนะ ต้องมีบัตรประชาชน แล้วก็ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะคะ ติดต่อมานัดวันรับรถ แล้วก็จ่ายค่ามัดจำก็ใช้ได้เลยค่ะ
เข้าไปแอปพลิเคชันของเราเนี่ยก็สามารถ register นะครับสมัคร Account Username นะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ ปัจจุบันเรามีแพ็กเกจอยู่ สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือแพ็กเกจแบบ Unlimited swap กี่ครั้งก็ได้ต่อเดือน แบบที่สองเนี่ยจะ swap ได้ สิบ ครั้งต่อเดือนนะครับก็แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดใช้หมด สิบ ครั้งเนี่ยก็จะเติมเพิ่มก็ได้เหมือนกัน การใช้งานเนี่ยทุกอย่างจะใช้แอปพลิเคชันในการยืนยันตัว ถ้าเราไปที่หน้าตู้นะครับ เราก็แค่กดปุ่ม swap ทันทีนะครับ จากนั้นก็มาสแกน คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็กดยืนยันการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ทีนี้ระบบก็จะเริ่มทำงาน ตู้ก็จะเปิดออกแล้วก็แบตเตอรี่เก่าใส่กลับเข้าไปครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ออกมาเท่านั้นเองครับ ลูกค้าเองนะครับ ถ้าเกิดเราดูที่ตอนเราเลือกสถานีเนี่ย มันจะบอกอยู่แล้วครับว่ามีแบตเตอรี่ว่างพร้อม swap กี่ก้อน ลูกค้าจะรู้ได้ว่าตู้ไหนมันพร้อมให้เรา swap ลูกค้าจริงๆสามารถทำการจองได้ด้วย เช่นเราเห็นว่าตู้นี้เหลือน้อยนะ เราก็แค่กดจองเพื่อจะได้แน่ใจว่าเราไปถึงตู้แล้วมีแบตเตอรี่แน่นอน รถรุ่นปัจจุบันของเราเนี่ยทำความเร็วสูงสุดได้ไม่เกิน ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการวิ่งมันจะอยู่ที่ range ประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับต่อการ swap หนึ่งครั้ง ความคุ้มค่าเนี่ยต้องบอกว่า ตอนนี้เราทำราคาได้ใกล้เคียงกับการใช้น้ำมันเลย นอกจากเรื่องของการประหยัดเงิน เราจะเห็นว่าถ้ารถยนต์เนี่ยจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาที่ท้องถนน แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะไม่มีพวกก๊าซพวกนั้นออกมา ก๊าซอื่นๆ อย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ก๊าซที่เป็นมลภาวะอื่นๆ greenhouse gas ต่างๆนะครับ คนที่ต้องอยู่ใกล้ถนนตลอดเนี่ยก็จะสามารถหลุดพ้นจากพวกมลภาวะทางเสียงไปได้ด้วยนะครับ
Swap and Go นะคะเป็นโปรเจกต์ที่เกิดจากการ brainstorm ไอเดียจากทีม Expresso นะคะซึ่งเป็นทีม Innovation ของปตทเนาะเป็นการรวมตัวของคนรุ่นใหม่เพื่อช่วยกันคิดหา develop ไอเดียสำหรับ S-Curve สำหรับปตทเราพยายามหา mega trend ดูไอเดียจากการทำธุรกิจใหม่ๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจากการที่เราลงทุนใน venture capital หรือว่า network accelerator ที่เรามีทั้งในประเทศไทยแล้วก็นอกประเทศไทยที่เกี่ยวกับ sustainability หรือว่า new energy ทั้งหมดนะคะพอเราเห็นไอเดียจากตรงนั้นมาเราก็จะมา brainstorm กันในทีมไอเดียไหนที่ดูจะ work ในประเทศไทยโดยที่เราก็มี criteria ในการ select อีกทีหนึ่งว่า หนึ่งมันเทคโนโลยีมันทำได้ไหมในประเทศไทยเหมาะกับสังคมแบบคนไทยหรือเปล่า Market size ไปได้ไหมบริษัท Swap and Go เนี่ยค่ะก็ตั้งขึ้นมาเพื่อ test สามอย่างหลักๆเนาะหนึ่งว่าเทคโนโลยีเรื่องการสลับแบต ไอ โอ ที ต่างๆแบตเตอรี่รถยนต์ จี พี เอส อันเนี้ยมัน work หรือเปล่าอันที่สองคือคนคนใช้งานเนาะลูกค้าชอบไหมตอบโจทย์หรือเปล่าสุดท้ายเขายอมที่จะจ่ายไหมยอมที่จะซื้อบริการของเราหรือเปล่าค่ะ Swap and Go เองก่อนอื่นเลยคือหนึ่งเราต้องมีแบบ trust culture ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองมี leadership ในตัวเองในแต่ละ role เช่นเราจะแบ่งคนนี้ดูเรื่องเทคโนโลยีคนนี้ดูเรื่อง operation อีกคนหนึ่งดูเรื่อง marketing เพราะฉะนั้นแต่ละ work stream อ่ะก็จะทำงานของตัวเองแผนงานของ Swap and Go นะคะเราจะต้องเพิ่มปริมาณสถานีให้มากขึ้นพัฒนา product ให้ match กับความต้องการของลูกค้าหลากหลายกลุ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็เราจะพัฒนา operation ของเราเนาะให้ seamless ที่สุดให้ลูกค้าชอบในผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้เป็นเป็น key เลยที่เราอยากจะให้มีความสะดวกสบาย ให้แบบรักในบริการของเราค่ะ